อย่ามองกระจกหลังเที่ยงคืนโดยเฉพาะถ้าคุณได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณทั้งที่คุณอยู่คนเดียวมีกระจกเก่าใบหนึ่งวางขายอยู่ที่ตลาดนัดย่านบางแคชานเมืองกรุงเทพผู้ขายพูดเพียงคำเดียวก่อนจากไปว่าถ้าเธอเห็นอะไรในกระจกอย่าหันกลับไปมองนิรันดร์นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งซื้อกระจกนั้นเพราะความชอบในของเก่าและนำไปแขวนไว้ในห้องพักหมายเลขสี่ร้อยเจ็ดโดยไม่เอะใจเลยแม้แต่น้อยหนึ่งสัปดาห์ถัดมาเพื่อนห้องข้างๆเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆกลางดึกจากห้องของเขาตอนแรกทุกคนคิดว่านิรันดร์แค่เรียนดึกแต่แล้ว บางคนยืนยันว่าพวกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงดังลอดออกมาจากหลังประตูครั้งหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งว่ามาที่ห้องและหยุดชะงักเมื่อเห็นเงาอะไรบางอย่างสะท้อนอยู่ในกระจกราวกับมีใครยืนอยู่หลังนิรันดร์แต่เมื่อหันไปมองตรงๆก็ไม่มีใครเลยตั้งแต่นั้นมานิรันดร์กลายเป็นคนเงียบไม่พูดกับใครอีกเลยแต่ดวงตาของเขากลับจ้องกระจกตลอดเวลากระจกใบนั้นสะท้อนอะไรอยู่กันแน่แล้วใครคือผู้ที่อยู่ในนั้นจริงๆนิรันดร์อายุสิบแปดเพิ่งย้ายจากต่างจังหวัดมาเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพเขาอาศัยอยู่คนเดียวในห้องพักเล็กๆชั้นสี่ของหอพักเก่าในย่านบางแคห้องสี่ร้อยเจ็ดเคยถูกทิ้งร้างมานานเกือบครึ่งปีเพราะมีข่าวลือว่า ผู้เช่าคนก่อนหนีออกไปกลางดึกในสภาพหวาดกลัวโดยไม่บอกสาเหตุแต่เพราะค่าเช่าถูกนิรันดร์จึงเลือกอยู่ที่นี่เขาเป็นคนเก็บตัวมีเพื่อนน้อยส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่ในห้องอ่านหนังสือหรือฟังเพลงผ่านหูฟังทุกคืนนิรันดร์จะเปิดไฟสีเหลืองสลัวๆทำให้ห้องเงียบเหงาเย็นชาวันหนึ่งขณะกำลังทำความสะอาดห้องนิรันดร์เจอกล่องกระดาษซ่อนอยู่ใต้เตียงข้างในมีกระดาษขาดขาดและรูปถ่ายขาวดำใบหนึ่งเป็นภาพผู้หญิงยืนอยู่หน้ากระจกใช่แล้วกระจกใบนั้นเองใบหน้าของผู้หญิงในรูปถูกป้ายหมึกดำจนเลอะแต่ยังมองเห็นตาที่เบิกกว้าง และปากที่เหมือนกำลังกรีดร้องนับจากวันนั้นนิรันดร์เริ่มรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาโดยเฉพาะตอนที่เขาส่องกระจกมันไม่ใช่ภาพสะท้อนแต่คือสายตาที่มองออกมาจากด้านใน ในช่วงวันแรกหลังจากที่นิรันดร์เจอรูปถ่ายประหลาดเขาเริ่มนอนไม่หลับทุกคืนเขาฝันเห็นเงาคนลางๆยืนอยู่หน้ากระจกในห้องเงานั้นไม่มีใบหน้าชัดเจนมีเพียงท่าทางสั่นไหวและมือที่สัมผัสกระจกอย่างเบาๆเมื่อตื่นขึ้นหัวใจของเขาเต้นแรงและร่างกายเย็นเฉียบแต่เมื่อมองไปรอบห้องทุกอย่างกลับสงบไม่มีอะไรผิดปกติทีละน้อยเสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นเช่นเสียงฝีเท้าเงียบๆบนทางเดินเสียงหน้าต่างครืดคราดเมื่อโดนลมพัดและเสียงกระซิบที่ฟังไม่ถนัดนิรันดร์พยายามอธิบายว่าอาจเป็นเพราะหอพักเก่าลมหรือความเครียดจากการเรียน แต่ในใจเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติคืนหนึ่งขณะล้างหน้าอยู่หน้ากระจกเขาเห็นเงาสะท้อนด้านหลังไม่ตรงกับตัวเอง เงานั้นยืนสงบนิ่งและเหมือนกำลังจ้องมองเขาตกใจและหันกลับไปแต่ก็ไม่เห็นใครแต่เมื่อหันกลับไปมองกระจกดวงตานั้นยังคงอยู่มีความลึกและความเย็นเยือกตั้งแต่นั้นมาความรู้สึกว่าถูกตามติดชัดเจนขึ้นของเล็กๆในห้องเริ่มเปลี่ยนที่เองและไฟก็สว่างดับโดยไม่มีเหตุผลนิรันดร์หลายครั้งอยากเล่าให้เพื่อนฟังแต่กลัวจะถูกมองว่าเป็นบ้าเขาจึงจมลึกลงไปในความสับสนและไม่รู้จะเชื่ออะไรดี คืนหนึ่งที่มีฝนตกและลมพัดแรงในชานเมืองเชียงใหม่ขณะที่นิรันดร์อยู่คนเดียวในห้องมืดเงาผีปรากฏชัดเจนกว่าครั้งไหนๆเงาผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดไทยโบราณใบหน้าซีดเซียวและดวงตาว่างเปล่ายืนนิ่งข้างกระจกโบราณนิรันดร์พยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เสียงติดขัดในลำคอความเย็นจัดแผ่กระจายไปทั่วร่างกายหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นจากเงาผีเสียงกระซิบดังขึ้นกระจกบานนั้นมีคำสาปที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ จากคำบอกเล่าของคนแก่ข้างบ้านนิรันดร์ได้รู้เรื่องราวของสาวน้อยชื่อมะลิที่เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกขังในห้องนี้มากว่าร้อยปีที่ผ่านมากระจกบานนี้เป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่เหลืออยู่และบรรจุวิญญาณของมะลิพร้อมคำสาปที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ผู้ใดที่สัมผัสต้องทนทุกข์ทรมานและถูกหลอกหลอนตลอดชีวิตนิรันดร์ตระหนักว่าเขากำลังถูกดึงเข้าสู่วงจรที่ไม่อาจหนีได้การปรากฏตัวของเงาผีไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นความจริงที่น่ากลัวห้องเริ่มเย็นลงเรื่อยๆกระจกส่องแสงริบหรี่ เหมือนเรียกวิญญาณที่ติดอยู่ให้กลับมาสู่โลกของคนเป็นนิรันดร์ยืนอยู่บนเส้นแบ่งบางๆระหว่างชีวิตและความตายไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาก้าวผ่านกระจกบานนั้นคำสาปโบราณและความจริงที่เจ็บปวดเผยออกมาทำให้เรื่องราวนี้ไม่สามารถหยุดลงได้ นิรันดร์ไม่สามารถออกจากห้องได้แม้ว่าจะกลัวสุดขีดทุกครั้งที่เขามองกระจกหัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆจากภายในเขารู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่แปลกประหลาดกับวิญญาณของมะลิหญิงสาวในตำนานโบราณเหมือนความเจ็บปวดะและความเหงาของเธอคือความเจ็บปวดของเขาเองความทรงจำเลือนลางในใจนิรันดร์เริ่มปรากฏออกมาเหมือนชิ้นส่วนแตกละเอียดจากอดีตที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเขานึกถึงวัยเด็กที่โดดเดี่ยวถูกทอดทิ้งและถูกคนรอบข้างหลีกเลี่ยงเหมือนเรื่องราวของมะลิผู้ถูกตัดสินผิดและถูกปล่อยให้อยู่คนเดียว ความเห็นอกเห็นใจนี้ทำให้เขาไม่สามารถหนีไปไหนได้ตรงกันข้ามเขากลับอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตที่เจ็บปวดของหญิงสาวคนนั้นความรู้สึกผิดและความเสียใจแทรกซึมในใจนิรันดร์ทำให้เขาฉุกคิดว่าเขาจะสามารถช่วยวิญญาณที่ติดอยู่ได้หรือไม่แต่ยิ่งใกล้ชิดความลึกลับก็ยิ่งดึงเขาเข้าสู่ความมืดทำให้เส้นแบ่งระหว่างความจริงและภาพลวงตาค่อยเลือนลางนิรันดร์เริ่มได้ยินเสียงกระซิบเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นบางครั้งเป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัวดังก้องในห้องความเหงาในจิตวิญญาณของเขาลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆถูกฉีกขาดระหว่างความกลัวและความปรารถนาที่จะได้รับการปลดปล่อยเขานึกถึงคำพูดของแม่ที่เคยสอนว่าอย่าทิ้งวิญญาณที่เคยทุกข์ทรมานคำพูดนี้กลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้นิรันดร์ไม่ยอมหนีแม้จะมีอันตรายอยู่ตรงหน้านั่นไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาแต่มันคือพันธนาการลึกซึ้งทางจิตใจทำให้เขาติดอยู่ในวงจรลึกลับนี้ทุกคืนที่ผ่านไปความเจ็บปวดของมะลิเหมือนรวมเข้ากับความเจ็บปวดของนิรันดร์ทำให้เขารู้สึกเหมือนทั้งสองกลายเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่อาจแยกจากกันได้ในความฝันนิรันดร์เห็นตัวเองเป็นมะลิถูกขังถูกทรมาน แต่ยังคงรักษาความเชื่อมั่นในความยุติธรรมและอิสรภาพไว้ความเจ็บปวดนั้นตามติดเขาทั้งวันและคืนทำให้จิตใจของเขาค่อยๆสับสนไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงและความฝันได้แม้จะรู้ถึงอันตรายนิรันดร์ยังเชื่อว่าหากไม่ลงมือวิญญาณของมะลิจะติดอยู่ในความมืดมิดตลอดไปเขาตัดสินใจหาวิธีปลดปล่อยแม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตตัวเองก็ตาม หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความหลอนนิรันดร์เริ่มรู้สึกว่าเขาค่อยๆแยกตัวออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ทุกเสียงรอบตัวเริ่มจางลงชีวิตเหมือนหยุดนิ่งในพื้นที่โดดเดี่ยวของห้องนั้นเพื่อนและคนในครอบครัวพยายามติดต่อแต่เขาตอบกลับด้วยสายตาที่ว่างเปล่าไม่มีชีวิตชีวาเหมือนเดิม คนในหมู่บ้านเริ่มเล่าขานเรื่องราวแปลกประหลาดเกี่ยวกับบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่นิรันดร์อาศัยอยู่บางคนได้ยินเสียงฝีเท้าประหลาดเสียงร้องไห้ที่สะท้อนผ่านกำแพงเก่าแก่ทำให้ไม่กล้าเข้าใกล้ สิ่งของในบ้านเริ่มเปลี่ยนที่ไปมาอย่างลึกลับโดยไม่มีคำอธิบายห้องที่นิรันดร์มักนั่งเต็มไปด้วยบรรยากาศอึมครึมและหนาวเหน็บเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับตามองและกดดันเขารับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งที่มองไม่เห็นทุกครั้งเมื่ออยู่คนเดียวทำให้อารมณ์ของเขายิ่งมืดมนและสิ้นหวังมากขึ้นนิรันดร์เริ่มสูญเสียการติดต่อกับความเป็นจริงเวลาเริ่มเลือนลางและไม่สามารถแยกแยะระหว่างกลางวันกับกลางคืนได้เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกอย่างซ้ำซากและมืดมนไม่มีทางออก คนรอบข้างเริ่มกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติของนิรันดร์พวกเขาพูดคุยถึงความหลอนที่ฝังลึกในจิตใจของเขาเพื่อนเก่าพยายามโน้มน้าวให้นิรันดร์ออกจากบ้านหลังนั้นแต่เขาปฏิเสธเงียยบยบโดยไม่อธิบายการแยกตัวทำให้จิตใจของเขาเปราะบางและรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่สุดเสียงลึกลับและสัญญาณแปลกประหลาดยัดสังคงดำเนินต่อไปเหมือนคำเตือนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าสิ่งมืดมิดไม่เคยจากไปนิรันดร์เริ่มตระหนักว่าเขาไม่สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้อีกต่อไปและสิ่งน่าสยดสยองกำลังกลายเป็นความจริงทีละน้อยเขาต้องเผชิญกับทางเลือกเดียว ยอมรับโชคชะตาหรือสู้กับผีในจิตใจของตัวเอง คืนนั้นเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสนิทนิรันดร์ได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นจนขนลุกจากข้างหลังเขาหันกลับไปเห็นเงามืดมืดรูปร่างไม่ชัดเจนยืนอยู่มุมห้องไม่สามารถหนีได้อีกต่อไปนิรันดร์จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็นที่เขารู้สึกมานานแล้วผีเริ่มปรากฏชัดขึ้นดวงตาที่เย็นชาและใบหน้าที่ไร้อารมณ์ทำให้อากาศรอบข้างอึดอัดนิรันดร์รู้สึกถึงพลังงานมืดที่กระจายไปรอบตัวทำให้หัวใจเต้นเร็วและมือขาเริ่มสั่นในช่วงเวลานั้นเขาเห็นชายชราที่มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยและดวงตาที่เศร้าโศก นั่นคือวิญญาณคำสาปของคุณป้าลัดดาผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อนคุณป้าลัดดาเล่าเรื่องราวเศร้าโศกเกี่ยวกับการทรยศและความตายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งทำให้เธอกลายเป็นผีที่หลอกหลอนเรื่องราวทำให้นิรันดร์ขนลุกแต่ก็เปิดเผยเบาะแสที่จะเข้าใจต้นกำเนิดของปรากฏการณ์ลึกลับเหล่านี้นิรันดร์พยายามสงบใจถามเกี่ยวกับวิธีปลดปล่อยวิญญาณคุณป้าลัดดาและยุติคำสาปคุณป้าลัดดาชี้แนะพิธีกรรมโบราณที่ต้องทำที่วัดอรุณในคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่างไรก็ตามการทำพิธีนั้นเต็มไปด้วยอันตรายเพราะมีกำลังอื่นๆคอยขัดขวางเสมอ การเผชิญหน้านี้ไม่ใช่แค่ความท้าทายทางร่างกายแต่ยังเป็นสงครามทางจิตวิญญาณที่นิรันดร์ต้องเอาชนะความกลัวลึกๆของตัวเองนิรันดร์รู้ว่าหากล้มเหลวเขาจะติดอยู่ในวงจรแห่งความมืดมิดที่ไม่มีวันหลุดพ้นตลอดไปการต่อสู้เริ่มต้นด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังก้องเงามืดหมุนวนรอบตัวและบรรยากาศเหมือนถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออกในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดนิรันดร์พบว่าพลังจากความรักและความเข้มแข็งภายในตัวเองคืออาวุธเดียวที่จะชนะได้แต่เขาจะสามารถเอาชนะผีและยุติคำสาปนี้ได้หรือไม่ เมื่อคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้วนิรันดร์กลับค้นพบความลับที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ลึกในบ้านเก่าวัดพระแก้วคุณป้าลัดดาที่เขาไว้ใจแท้จริงแล้วเป็นผู้ก่อคำสาปเพราะความริษยาและความทะเยอทะยานที่มืดมน ความจริงที่ถูกปกปิดทำให้วิญญาณของเธอไม่สงบและนิรันดร์กลายเป็นเหยื่อของคำสาปต่อไปโดยไม่ตั้งใจในช่วงเวลาวุ่นวายบ้านเหมือนมีชีวิตมีผนังสั่นสะเทือนและเงามืดปกคลุมทั่วทุกมุมนิรันดร์รู้สึกตัวเองกำลังค่อยๆหายไปผสมกลมกลืนกับความมืดที่ไร้ทางหนีเสียงกรีดร้องก้องกังวานในหัว ภาพผีสิงที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เขาไม่สามารถแยกแยะความจริงกับความฝันได้ความพยายามทุกอย่างดูเหมือนไม่มีความหมายเพราะผีไม่ใช่แค่หนึ่งวิญญาณแต่เป็นการรวมตัวของหลายวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นตอนจบของนิรันดร์ยังเป็นปริศนาภาพสุดท้ายคือเงาของเขาถูกดูดเข้าไปในความมืดลึกเรื่องราวจบแบบเปิดทิ้งความรู้สึกที่ไม่อาจลืมและความหลอนในใจผู้ฟังนิรันดร์จะสามารถหาความสว่างกลับมาได้ไหมหรือจะติดอยู่ในความมืดตลอดไป เรื่องราวนี้เหมือนคำเตือนเกี่ยวกับความลับที่ไม่ควรแตะต้องและผีที่ยังคงเฝ้ารอบตัวเราเสมอนี่คือบทสรุปที่ทำให้ผู้ฟังต้องคิดทั้งกลัวและอยากรู้อยากเห็นไม่หยุด ถ้าคุณเป็นนิรันดร์คุณจะทำอย่างไรเมื่อเผชิญหน้ากับความมืดที่ไม่มีทางหนี คุณเชื่อว่าคำนี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่จินตนาการบ้านวัดพระแก้วยังคงยืนอยู่เงียบๆและเต็มไปด้วยความลึกลับราวกับเราคอยวิญญาณถัดไป ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมพบกันใหม่ในเรื่องเล่าผีครั้งหน้า